ระหล่อ ถ้าหลงใหลในความหล่อนะโยมจะตกนรกไหม
<laughs> แยกเป็นสองประเด็นนะ
ครับ
ชมเฉยๆคือ ชมคือสรรเสริญอนุโมทนานะ ถ้าต้องว่าตามหลักการแหละมันอาจจะเป็นการแสดงถึงผลของการกระทำบางอย่างมาก็ได้ถ้ามันในมุมความเชื่อเนาะ ก็เรื่องพวกนี้มันอาจจะมีอยู่จริงก็ได้ทำไมคนเราถึงเกิดมาสูงต่ำดำขาวไม่เท่ากันล่ะ เนาะมุมนี้มุมแรกสรรเสริญอนุโมทนาได้ มุมที่เข้ามาหลงเนาะถ้าเข้ามาหลงเนี่ยผมก็อยากจะถามคำเดียวเลยว่า ได้ประโยชน์อะไร นึกออกไหม
ครับ
ศึกชิงหัวใจว่างเปล่าเงี้ยเหรอต้นไม้ที่แห้งบนภูเขาหินเงี้ยนะ ต้นไม้แก่ต้นนี้มันไม่ให้ความอบอุ่นแล้วนะมันรอวันพังลงสมมุติผมพูดเอาเท่ๆอย่างเงี้ย ดูดีๆมัน มาเอาประโยชน์อะไรกับเรื่องพวกนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งที่จริงๆสิ่งที่เราควรจะใส่ใจอาจจะเป็นความทุกข์ในใจเราไม่ใช่เหรออย่างเงี้ย ถ้าว่าเราพอเห็นชีวิตมาแล้วใช่ไหมล่ะ แทนที่จะมาเจอมา เกื้อกูลในทางที่ดีอะไรเงี้ยเรากลับมาเพื่อเสพอารมณ์เดิมเนี่ยนะ เรากลับมาเพื่อมองหาอะไรที่ โอ้ถ้าเกิดคุณอยากจะหาสิ่งสวยงามคุณไปดูข้างนอกเถอะเขามีผมด้วยนี่ก็ไม่มีผม เขามีรถให้คุณขับดีๆก็ได้นะเขาพาคุณไปกินข้าวได้คุณมาคุยกับพระดูสิ ท่านไม่ตามใจนะจริงๆแล้วอะ พระท่านไม่อยากตามใจหรอกครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ท่านพยายามพาออกไง ถ้าท่านพาติดมันก็อีกเรื่องเนาะแต่ บางทีมุมนึงสำหรับส่วนตัวผมเนาะก็คืออยากให้มันเห็นขณะของความเบาที่เราจางคลายจากความยึดถือเฉยๆชีวิตเรามันหนักมามากแล้วอะ ลองดูว่าเราแบกอะไรอะ เราจะแบกอีกแล้วเราจะแบกอีกแล้ว เราอายุเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เวลาที่ลมหายใจจะดับลงอะคุณจะคว้าเอาอะไรล่ะ ลองมองไปรอบตัวสิ จะแบกอะไรอีก แต่ก็เข้าใจแหละประเด็นตรงนี้มันเห็นได้ยากนะเพราะว่าคนที่ เข้ามาเจอบทเรียนผลึกชีวิตถึงระดับถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาบางทีอาจจะพอคุยเรื่องนี้กันเข้าใจบ้างแต่ถ้าเกิดคนที่ยังมัวเมาในความเพลิดเพลินอยู่อย่างเงี้ยอ้าวพรุ่งนี้ก็ยังมีอย่ามาพูดเรื่องพวกนี้เลยไร้สาระ ฉันเนี่ยอย่างน้อยฉันว่าฉันอยู่ยัน65 70นู่นวางแผนเกษียณไปสิ50 60ทำงานนะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเที่ยวเมืองนอกนะเดี๋ยวนี่นี่นี่ แต่ คนที่เข้ามาเจอสักครั้งหนึ่งที่ลมหายใจจะไม่อยู่กับตัวคุณแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมให้ฝึก แค่นั้นเอง